ตอนนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะเราจากคณะก็เดินทางมาที่ Shenzhen กวางโจวเพื่อจะไปดูเครื่องจักรนะฮะเราก็มี partner ร่วมทางด้วย ผมกำลังอยู่แยกตลาดหัวเชงเป่ยนะครับ ก็จะพาผู้ชมมาเดินดูตลาดหัวเชงเป่ยที่นี่ก็บรรยากาศ คึกคัก มหาศาล ตอนนี้กำลังรอข้ามไฟแดงอยู่นะจากออฟฟิศเรานะฮะมาที่หัวเชงเป่ยเนี่ยก็ใช้เวลาไม่นานเดินมาประมาณสัก3 นาทีก็ถึงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสะดวกมาก อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของเครื่องจักรที่กำลังทำงาน อันนี้ก็เป็นการเขาเรียกว่า รีดสายไฟนะฮะจากตัวที่เล็กให้เล็กเข้าไปอีกนะครับ ก่อนจะเข้าสู่กระบวนการเรื่องของการถักทอเส้นใย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการนำสายไฟเล็กๆเนี่ยไปเข้าหุ้มฉนวนทำยังไงไปดูกันครับฝั่งโน้น เขาก็จะทำการรวมสายแล้วก็หุ้มด้วยฉนวนไฟฟ้าเพื่อจะออกมาเป็นสายไฟสำเร็จรูปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการหุ้มฉนวนสายไฟทำยังไง นะครับ โอเค อันนี้คือวิธีการหุ้มฉนวนสายไฟ คือเขาก็จะผ่านเม็ดพลาสติก ครับ
อ๋อนี่ออกมาแล้วออกมาดักเลย
ใช่ใช่ก็ผ่านความร้อน ก็นี่ก็เป็นลาย การผลิต สายไฟนะครับหุ้มฉนวน สายไฟนะครับ หลังจากนั้นก็จะผ่านพวกความร้อน นะครับ ผ่านตะแกรงน้ำแล้วก็หลังจากนั้นก็ม้วนเก็บเข้าเป็นโรเลยนะครับ นี่คือขั้นตอนโดยประมาณของการผลิตสายไฟ อันนี้เขาเรียกว่าแค่หนึ่งลายการผลิตนะ ที่นี่มีอยู่ 20 กว่าลายการผลิตก็ถือว่าใหญ่มาก
เดี๋ยวดูอีกทีครับวันนี้ว่า
เป็นไฮไลท์เลยนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องจักรที่ผลิตสายไฟขนาดใหญ่ นะครับ ถามว่าทำไมต้องใหญ่ขนาดนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวท่านต้องไป ดูสายก่อน อันนี้คือลายการผลิตที่เข้ามา หันมาทางนี้ฮะ มาดูสายครับ ว่าทำไมถึงใหญ่ขนาดนี้ นะฮะเทียบคืออะไร เทียบกับข้อมือ เทียบกับข้อมือ โอ้โห ใหญ่มากๆนะเพราะฉะนั้นจึงต้องใช้เครื่องจักรที่มีความทันสมัยสูง ก็นี้ก็จะเป็นสัดส่วนแรกนะของการเก็บเม็ดพลาสติกนะ แล้วก็ raw material สำหรับที่จะใช้ในการ ผลิตสินค้านะครับ